ครับ กราบสวัสดีพี่น้อง FC นะครับ สุผู้สุคนเนาะครับเนาะ ครับ มื้อนี้ก็เป็นมื้อวันอาทิตย์นะครับ เอาแอดก็กล่อมแล้วกล่อมอีกนะครับ ขออาจารย์นะครับ มาลงแนวทางนะครับ เพราะว่าเพิ่นบ่อยากให้ออกสื่อนะครับ พี่น้อง FC แต่ว่านะครับ แอดขอได้ก็คือเป็นชุดเต็มของอาจารย์เท่านั้น ครับ ผลงานรอบที่แล้วเนาะครับเนาะ บ่ได้ออกสื่อออกทางช่องนะครับ มาช่วงประมาณ 18 นาฬิกานะครับ พี่น้อง FC แนวทางของอาจารย์เวียงจันทน์นะครับ ครับ แตกคักแตกแน่นะครับ พี่น้อง FC เพิ่นเน้นให้ก็คือเม็ดเดียวแข็งๆ ก็คือ 8118 ครับ เลขที่มา 0 กับ 8 นะครับ เพิ่นบอกวางสั่นเนาะครับเนาะ ครับ ส่วนเลข 3 ตัวนะครับ เพิ่นวงกลมนะครับ 081 ให้แอดวงกลมลงให้พี่น้อง FC ในกลุ่มนะครับ ดังนั้นนะครับ เลยอยากเชิญชวนพี่น้องเฮานะครับ เพราะว่าระบุเวลาบ่ได้นะครับ พี่น้องสนใจเข้ากลุ่มแนวทางของอาจารย์เวียงจันทน์ก็แคปหน้าจอไว้นำนะครับเนาะ ผลงานรอบวันศุกร์ที่ผ่านมาปังคักปังแน่นะครับ พี่น้อง FC ครับ ครับ เข้ากลุ่มของอาจารย์นะครับ 092 นะครับ 427 2488 นะครับ เข้ากลุ่มแนวทางเลขลาวพัฒนานะครับ พี่น้อง FC เข้าฟรีนะครับ เอาผู้ใดฟ้าวเข้ามานะครับเนาะ เพราะรับจำนวนจำกัดนำนะครับเนาะ ครับ อาจารย์เพิ่นรับแค่ 1,000 คนเท่านั้นนะครับ สำหรับพี่น้องอยากเข้ากลุ่มฟรีนะครับ เพิ่นจะให้พี่น้องเฮาแบบฟรีๆ เลยนะครับเนาะ ถ้าแอดเอาลงงวดที่แล้วนะครับ พี่น้อง ชุดนี้เนาะครับเนาะ โอ้ย พี่น้อง FC นี่สิถืกนำหลายเนาะครับเนาะ เพราะว่าบ่เห็นนะครับ อาจารย์ให้แอดลงแต่เฉพาะในกลุ่ม เพิ่นว่า อาจารย์ขอสะก่อนนะครับ เฮาก็ต้องเอาตามเพิ่นบอกมานะครับเนาะ งวดนี้นะครับ ชุดฟันธงเพิ่นก็บ่ให้คือเก่านะครับ บ่ให้แอดกาพร้อมนะครับเนาะ แต่ว่าให้ลงชุดเต็มนะครับ พี่น้อง ก็คือสิมีจักคู่เนาะครับเนาะ กับเลขวินนะครับ พี่น้อง เลขวินนะครับของอาจารย์นะครับ เลขวินของอาจารย์นะครับ มีห้าตัวนะครับ รอบนี้นะครับ เอามาเบิ่งมาชมนะครับ งวดประจำวันจันทร์เนาะครับเนาะ ครับ วันจันทร์ที่ 10 11 หรือ 12 พี่น้อง 12 บ่ ครับ วันจันทร์ที่ 12 เนาะ แนวทางของอาจารย์เวียงจันทน์นะครับ ชุดเต็มนะครับ พี่น้อง FC นี่คือเป็นชุดเต็มนะครับ ก็บ่หลายคู่นะครับ พี่น้อง ตัวเลขของอาจารย์นะครับ เพิ่นให้มาชุดเต็มก็บ่หลายคู่ พี่น้องเฮาก็สามารถเอาตัวเลขแนวทางของอาจารย์ไปจับวินกันได้นะครับ เป็นการบ้านของพี่ของน้องเฮานำนะครับ จันทร์ที่ 12 นะครับ ครับ อ.เวียงจันทน์นะครับ เบอร์ไลน์เด้อพี่น้อง FC ผู้ใดอยากเข้ากลุ่มแนวทางของอาจารย์นะครับเนาะ รับจำนวนจำกัดนะครับ ครับ เลขวินนะครับพี่น้อง FC ครับ 635 นะครับ 91 นะครับ 63591 นะครับ พี่น้อง FC มีอยู่ห้าตัวนะครับ เลขวิ่ง ครับ เลขวิ่งนะครับ ของอาจารย์นะครับ เพิ่นยังบ่ฟันเด้อพี่น้อง FC ครับ เพิ่นยังบ่ฟัน เพิ่นให้แต่เลขวินกับเลขจับคู่นะครับ 15 นะครับ 35 นะครับพี่น้อง 36 นะครับ 15 35 36 นะครับ 39 69 นะครับ 37 นะครับพี่น้อง 57 นะครับ ครับตัวเลขทั้งเบิดนะครับ มีอยู่ 7 คู่นะครับ เดี๋ยวอยากเช็คเบิ่งอีกก่อนนะครับเนาะ 1 2 3 4 5 6 7 8 เอาเหลืออีกคู่หนึ่ง เดี๋ยวอยากเช็คเบิ่งก่อนนะครับพี่น้อง ที่ 36 69 59 57 เอายัง 59 นะครับพี่น้อง ที่ 59 นะครับ 8 คู่นะครับเนาะ เอาพี่น้อง FC นะครับ ชุดฟันธงมีเฉพาะในกลุ่มนะครับ อาจารย์บอกวางสั่นนะครับ เพราะว่ามาช่วงประมาณ 18 นาฬิกานะครับ ครับสนใจเข้ากลุ่มก็คือ 0924272488 นะครับเข้ากลุ่มแนวทาง เลขอาจารย์เวียงจันทน์นะครับ พี่น้อง เข้ากลุ่มฟรีนะครับเน้นย้ำนะครับ ครับส่วนพี่น้องอยากเข้ากลุ่มของแอดก็ จิ้มเข้าไปที่โปรไฟล์นะครับของ YouTube ทางช่อง YouTube นะครับ จิ้มเข้าไปแล้วก็ อยู่ ก็จะเห็นนะครับเนาะ เป็นลิงก์เพิ่มเพื่อนนะครับลิงก์เข้ากลุ่มนะครับบ่แม่นลิงก์อิหยังนะครับเนาะลิงก์เข้ากลุ่มนะครับ พี่น้องเสีย ก็ แบบอัตโนมัตินะครับ พี่น้อง เพราะดีเขาจิ้มเข้าไปกับโปรไฟล์นะครับ จิ้มเข้าไปโปรไฟล์นะครับไลน์ก็จะเด้งขึ้นนะครับ พี่น้องซี่ พี่น้องเฮาจังค่อยกดเข้าไปเป็นเพื่อนนะครับเนาะ พี่น้องเฮาก็สิได้เข้ากลุ่ม แบบอัตโนมัตินะครับ พี่น้องซี่สำหรับท่านใดที่ แอดไลน์บ่เป็นเนาะครับเนาะ เอาแนวทางก็มีทั้งเบิดนะครับ พี่น้องซี่อาจจะย้ำอีกรอบนึงนะครับ ก็คือ เลขวินนะครับ เลขวิ่งนะครับ อาจารย์ยังพันฟันธงนะครับเลขวิ่ง แต่ว่าสุดจับคู่ของอาจารย์ก็คือมี15นะครับ1 15 35 36 57 59 39 69 37นะครับ พี่น้องซี่ ครับตัวเลขตัวเด่นนะครับของอาจารย์ มีอยู่เม็ดเดียวนะครับเพิ่นบอกวางสั่นนะครับ แต่ว่าเพิ่นพันดี บอกแอดนะครับว่าเป็นตัวใดนะครับเนาะ อยู่ในชุดนี้นะครับ หรือว่าอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงก็คืออยากให้พี่น้องของเขามา เพราะว่า รอบที่แล้วนะครับ พี่น้อง สุดปังเลยนะครับเนาะอยากกับโชคมานำอาจารย์เวียงจันทน์คือกันนะครับ ฟัน 8118 ตัวเดียวนะครับ งวดวันศุกร์ที่ผ่านมาเนาะครับเนาะ เอารอบนี้ก็ขอให้พี่น้องเฮาสุผู้สุคนนะครับ สุขโชคมั่นหมานกับแนวทางของอาจารย์เวียงจันทน์นะครับ พี่น้อง FC ครับ สำหรับคลิปนี้ก็แอดก็เอาไว้แต่เพียงแค่นี้นะครับ พี่น้อง เอาให้พี่น้องเฮาสุผู้สุคนนะครับเนาะ สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ อย่าเจ็บอย่าจนนะครับ ครับ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ